ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนทำฟาร์ม snow golem ฟาร์ม snowball แบบว่าปั๊มได้เร็วมากเลยนะ ผมมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะเผื่อท่านผู้ชมบางคน อาจยังไม่รู้ก็คือ ถ้าเราเอา พั่วมานะ นี่ เราแค่คลิกทีเดียวมันก็ออกแล้วนะไม่ต้องกดค้างเนาะปกติเวลาเราทุบบล็อกเราต้องกดค้างใช่ไหมแต่นี้แต่ถ้าเป็น แบบเป็นแผ่นหิมะแบบนี้คลิกทีเดียวก็ได้แล้วเนาะ บล็อกหิมะก็ด้วย บล็อกหิมะก็ด้วยนะท่านผู้ชม ไม่เชื่อดู ทำไมไม่ได้นะ ทำไมตอนนั้นผมยังทุบได้แบบนี้ได้อยู่เลย บางบล็อกหิมะอ่ะโอเคบล็อกหิมะไม่ได้เนาะ บล็อกหิมะไม่ได้ได้แต่แผ่นหิมะ แบบนี้ นี่ แต่เราก็จะไปทำ ฟาร์มปั๊ม snowball กันเลยแต่ไม่อัตโนมัตินะต้องไป คอยขุดเอง แต่มันทำได้รวดเร็ว มากๆเลย อย่างแรกก็ต่อบล็อกขึ้นมาแบบนี้ ต่อบล็อกล้อมเลยนะ แบบนี้ทำตามเลย นี่ <coughs> ต่อให้ได้รูปทรงแบบนี้นะ แล้วก็ ต่อขึ้นมา อีก นิดหนึ่ง แล้วก็ ทำแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็ สร้าง snow golem ไว้ข้างในแบบนี้ สร้างแล้วก็ เสร็จแล้ว แต่ผมจะมาปั๊มให้ดูนะ คือปั๊มเร็วมากเลยแบบเป็น โหมดเอาชีวิตรอดด้วยนี่ท่านผู้ชมถ้าสงสัยว่าปรับเป็นโหมด adventure ยังไงเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมมันมีโหมดคำว่า adventure อยู่แต่ว่ามันจะทุบบล็อกวางบล็อกไม่ได้งั้นผมก็จะ ทำเป็นโหมดเอาชีวิตรอดเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม เร็วมาก ได้แบบเยอะมากเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมโคตรเร็วเลยอะเร็วมาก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  เร็วมาก ท่านผู้ชมดูนะ ดูดิ เยอะ ถ้าจะค้าเป็นบล็อก snow ได้หลายบล็อกเลย <laughs> พูดดีอย่างเร็วเลยอ่ะ โอ้โหแป๊บเดียวจะเต็ม อย่าเผลอไปโดน snowman นะ อย่าเผลอไปโดน snow golem เด็ดขาดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตาย นี่ เดี๋ยวเราจะลองเอามาปาดู โอ้โห ท่านผู้ชม จะปาหมดไหมเนี่ย แต่ผมก็จะ ลอง หาเทคนิคที่จะทำให้ไม่โดน snow golem ดูนะ เพราะถ้าเราไปโดนมันทีเดียวมันตายเลย เนาะ ผมคิดว่า ถ้าใช้บล็อกวางแบบนี้จะได้ไหมขุด ไม่ได้ นะท่านผู้ชม น่าจะต้องใช้ slab แหละ นะ slab แบบแค่นี้ slab แบบนี้ ขุดลง แบบนี้ นี่แบบนี้เลยท่านผู้ชม นี่ก็ปั๊มได้ เห็นไหมตายเลย ท่านผู้ชม หยุดเดี๋ยวเราครับ บล็อก snow เดี๋ยวเราก็ ฟาร์ม snow golem เห็นไหมท่านผู้ชม ใช้วัสดุอะไร ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะเลย แต่ว่า คุ้มมากเลยท่านผู้ชม คือคุ้มมาก แบบได้มาเยอะมาก เนี่ย ดูท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเผื่อทุบ โดน หรือว่าตรงนี้อาจจะทำเป็น hopper ได้นะ hopper ผมจะลองดูนะทำตรงนี้เป็น hopper แล้วให้ snow golem ยืน มันจะเป็นหิมะไหม โอเคไม่ได้ ได้ไหมอะ เข้า hopper เข้า hopper ท่านผู้ชมทีนี้เราก็ไม่ต้องไปยืนใกล้ snow golem เยอะและเพราะ ว่า ทีนี้เราก็ ทำได้สะดวกขึ้นนะถ้า วางเป็น hopper แบบนี้ แค่นี้ ได้สะดวกมากขึ้นเลย เผลอโดน snow golem อีกแล้ว ก็วางใหม่ไปเลย ง่ายมาก ก็คือ hopper นี่ใช้เหล็กเนาะ ก็อาจจะ หายากนิดหน่อยนะเหล็กอะ แต่มันก็ ค่ะสำหรับใครที่ต้องการ snow golem แบบ สำหรับใครที่ ต้องการแบบ บล็อก ต้องการ แบบ พวกลูกบอล snow แบบเนี้ย snowball แบบนี้เยอะๆก็วางได้คุ้มมาก เลย ฮะ ก็คือ ผมก็ไม่ค่อยถนัดใช้กล่องเอามาวางคู่สักเท่าไหร่ ถ้าใครอยากเอากล่องมาวางคู่ก็ได้แต่ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า คนที่คิดว่ามันใช้ได้แค่เฉพาะกับกล่องคุณคิดผิดแล้ว ก็มันใช้กับตัวมันได้ ด้วย เนี่ย เดี๋ยวก็จะเต็มแล้ว เมื่อเต็มแล้วพอเต็มแล้วก็เก็บ เก็บ เก็บ เก็บแบบนี้มา นี่ เนาะ ประมาณเนี้ยเก็บไปเลย ได้เร็วมาก เห็นไหมท่านผู้ชม ได้อย่างเร็วเลย มาทำอะไรครับ creeper โอเคคลิปนี้ก็ ยาวแล้วเรามา8 นาทีแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย